Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ betflixfb88 กันอีกเช่นเคยครับผมมารอบนี้ท่านผู้ชมนะก็เตรียมทุนมาที่ 6,000 แล้วกันมาวันนี้เราจะมาอ่าน roadmap แล้วกันนะผู้ชมนะในรอบนี้ขออ่าน roadmap แล้วกัน ผมเริ่มจะจับประเด็นมันได้แล้วผู้ชมนะ roadmap ชอบตัด1 4 1กับ4นะเดี๋ยวนี้ชอบตัด1กับ4แล้วนะแล้วก็1 2 3มาเหมือนกันก็เจอ4 5 6แบบเนี้ย1 2 3เหมือน4 5 6เหมือนอย่างเงี้ย เจอบ่อยเหมือนกันนะผมแต่1แต่2กับ5ไม่ค่อยมาเลยนะ มาปรับก่อนแล้วกันนะผมขอได้หนักๆหน่อยน้ำเงินไม้แรกครับผมมา ตอนนี้แถวที่1นะน้ำเงิน3แดง1นะ ก็คือว่าเป็นหน้าคีย์อยู่คุณผู้ชมนะเอาง่ายๆเหมือนนับเลขอ่ะ3 1อ่ะ ถ้าเป็นคู่ก็2 2แดง2น้ำเงิน2นี้คือคู่ครับผม มาดูหน่อยดิ ขอเรียงสวยๆหน่อย เชิบมา อะเชิบมาอุ้ยว่า2แต้ม เรียกดิ เรียกดิ2แต้มยังไงโอ้โหเรียบร้อยหมายแรกสวยงามมาครับผม 6,000 <laughs> เอาวะเฮ้ย เอาไงดีคราวนี้แม่งแถวนี้มีเสมอติดอยู่ด้วย น้ำเงินต่อแล้วกันมาลองดูครับผม แต่ใจก็ชอบแดงนะ กลัวมันจะมาแดง3เสมอ1ว่ะ save ไว้แล้วกันนะผมเหลือไว้ 5,000นะผมเอาไว้แก้ลำนะ โอ้โหคนนี้มันลำเก่งมากเลยว่ะดูดิโอ้ยหัวใจโอ้ย มา รีบเปิดนะผมรีบเปิดรีบเสียว เชิบ เชิบ เชิบเชิบยังไงอะเรียกมาดิ โหแม่งบอดโอ้ย เรียบร้อย1 2 3เหมือนกันนะโรดแมปตอนนี้นะแถวที่3ไอ้แถวเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือว่าเป็นแดง3เสมอ1นะผู้ชมนะ อันนี้ผมจะลองเล่นเป็น1 2 3หน้าเหมือนกัน4 5 6หน้าเหมือนกันแล้วกันมาอันนี้ขอแดงแล้วกันนะผม มาจัดไป เราจะมาเล่นยากอยู่แถวที่6เห็นไหมแถวที่6แถวสุดท้ายแม่งมีเสมอติดอยู่ด้วยแล้วแดง1ตัวน้ำเงิน1ตัวคือแถวนี้เราต้องสุ่มแล้วแหละ บางทีก็ไม่เล่นนะผู้ชมนะแถวสุดท้ายอันตรายว่ะ ยังไงอ่ะ เรียบร้อยสวยป๊อกเก้าโอ้ยถ้าเดาถูกแม่งก็โดนอ่ะ ถ้าเดาถูกนี่โดนแน่นอนอ่ะตอนนี้แถวสี่มาหน้าคู่นะก็คือว่าเป็นแดงทั้ง4ตัวเลย แม่งแถวที่5ไม่เหลือแถวที่5เหมือนกันเลยแถว5ต้องเหมือนแถว4มาแดงครับผม เห็นไหมแถว4แดง4เลยแถว5ก็ต้องเป็นแดง4เพราะว่า1 2 3เหมือนกัน4 5 6ต้องเหมือนกันเราจะมาเล่นยากแถวที่6บางทีแถว6ผมไม่ใส่ ข้ามแล้วกันแถวที่6นะเพราะว่าอันตรายมากมีเสมอติดอยู่ด้วยแล้วแดงกับน้ำเงินอย่างละตัวไปยากครับผม7แต้มว่ะ นี่ไงล่ะป๊อก8สวยงามเอาดิถ้าจับจุดโดนก็โดนแต่ว่า step นี้มาไม่บ่อยนะมาไม่บ่อยนะอย่าใช้นะ step นี้แต่มันพอใช้ได้อยู่ถ้าเห็น1 2 3มาเหมือนกันอะ เราจะรอเล่นแถว4 5 6นะ ถ้าจะเล่น step นี้รอ1 2 3ให้มันออกก่อนนะผู้ชมนะแล้วรอ4 5 6ค่อยเล่น เปิดนี้ขอพักแล้วกันนะผู้ชมนะเป็นแถวที่6อันตรายมากแม่งมีน้ำเงิน1ตัวแดง1ตัวไอ้แล้วก็เสมอ1ตัว เราเล่นขึ้นจังหวะใหม่แล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้จำไว้เลยบาคาร่าล่ะแม่งชอบตัดแถว แถวไหนวะแถวหนึ่งแถวหนึ่งกับแถวสี่ แถวหนึ่งหน้าขี้2 3เป็นหน้าคู่อย่างเงี้ยแล้วก็แถวสี่ก็เหมือนแถวหนึ่งเงี้ยประมาณนี้ผู้ชมนะ5 6เหมือนกันเจอบ่อย อะไรอ่ะ โอ้เสมอ โอ้โห เห็นไหมตอนนี้1 2 3หน้าคู่นะเอ้ยหน้าขี้คือน้ำเงิน3แดง1คราวนี้ขึ้นแถวใหม่ผมจะแปรผันให้มันเป็นน้ำเงินทั้ง4ตัวเลยผู้ชมนะอันนี้คือเราต้องจัดน้ำเงินไปอ่ะ จัดไปครับผมอย่าไปหยอง <laughs> ทุน 6,000เอาดิอย่างน้อยไม่ขอเจ็บตัวกลับแล้วกันนะผม มา เล่นไปด้วย save ไปด้วยครับผม จำไว้นะตอนนี้แถว1กับแถว2เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเปิดนี้น้ำเงินมาเปิดต่อไปน้ำเงินตามแน่นอนเพราะว่ามันต้องเหมือนกัน เรียบร้อยปอก9โดนมาอีกครับผมโอ้โห 6,000 แน่นๆโอ้โห เอาว่าแล้วแม่งเขาไพ่4ตัด4ด้วยเอ้ย3ตัด3 3ตัด3ตัด3เอาวะเฮ้ย น้ำเงินอีกแน่นอนไม่ต้องห่วง น้ำเงินแม่งมาอีกแน่นอน3ตัด3 3ตัด3 3รอบ มา1กับ2เหมือนกัน3กับ4เหมือนกันก็เจอบ่อยนะ7แต้มยังไงเพื่อน อ้าวโดนดิไม่ต้องจั่วเลยแบบนี้7ต่อ6แต้ม มาอีก10,000นะผมโอ้โหพอเลยผู้ชมนะเอาแค่นี้พอแถวที่3ไม่เล่นนะเอา1กับ2พอครับผมดูดิ แดงไอ้น้ำเงิน4ล้วนเลย แล้ว3 4 5เสือกแดงหมดอีกเอ้าไปกันใหญ่เลยหนีดีกว่าครับผม <laughs> จบกันไปที่ 21,000 นะผู้ชมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ